ดูสถานการณ์ตอนนี้ว่าเขามองเราเป็นคนยังไง เขามองเราเป็นคนแบบไหนและเขาจะเอายังไงต่อกับเรานะคะ เรามาดูกันนะคะ คนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยค่ะนะคะ ตอนนี้จะไม่ให้เลือกกองแล้วนะคะ จะทำนายไปเลยนะอ่ะสำหรับนะคะเรามีคำใบ้นะ อ่ะมันมีคนหนึ่งที่แบบว่าคบคนที่อายุมากกว่าแล้วก็มากกว่ามากๆด้วยนะคะ แล้วเป็นคนที่อบอุ่นนะอ่ะอีกคนหนึ่งก็เจอเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลยคนนี้มาเพื่อทำให้เราอกหักรักคุดตุดเมินเลยนะคะ อ่ะแล้วมาอันนึงก็คือมีคนหนึ่งที่หลงพิศวาสในรูปร่างหน้าตาเรามากๆเลยอะนะคะ แซ่บ โอเคค่ะ ตอนนี้เขามองคุณว่าเป็นคนยังไงเนาะโอเค อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้โดยตรงเนาะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะให้ความหวังอะไรกับคุณมากมายนะคะ เพราะตัวเขาเองเขาก็ยังตัดคนเก่าของเขาไม่ค่อยขาดนะคะ เขารู้สึกว่าเขายังนึกถึงคนเก่าของเขาอยู่เลยอะค่ะ อ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนดีสำหรับเขานะ จริงจังกับเขามากนะคะ แล้วก็แต่ส่วนตัวเขาเขารู้สึกว่าเขายังเคลียร์ปัญหาตัวเองไม่จบเลยใด ๆ ก็คือเขายังเคลียร์ปัญหาตัวเองไม่จบเขาก็เลยรู้สึกว่า เออณตอนเนี้ยเขาเขาเขาอยากจะอยู่นิ่งๆไปก่อนสำหรับตัวเขานะคะ อยากจะดูแลสุขภาพหัวใจความรู้สึกของตัวเองไปก่อน ไม่อยากให้คุณต้องมาเจ็บปวดกับเขาในณช่วงนี้นะคะเขานะคะเขามองว่าคุณเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีและเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจู้จิกอะไรเอ้ยจู้จิกจู้จิกไม่ค่อยจู้จี้อะไรกับเขาซะมากมายนะคะ คุณเป็นคนคิดเป็นคิดดีคิดบวกเสมอทำให้เขารู้สึกแบบแย่กับตัวเอง ยิ่งคุณดีเท่าไหร่เขายิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ เขามองว่าคุณนะคะ มองโลกในแง่ที่ดีมากอะหลาย ๆ อย่างนะคะ หลาย ๆ อย่างที่มันทำทำให้มันทำให้คุณทุกข์ที่เขาทำให้คุณทุกข์เนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเองก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้เสมอทั้งๆที่ตัวเขาเองนี่แทบจะไม่ต้องใส่ใจอะไรคุณเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สิ่งไปต่อนะคะอ่าคุณบอกว่าเขาอยากจะไปต่อคุณหรือเปล่า เพราะตอนแรกเขากะว่าเขาจะไม่ไปต่อใช่ไหม คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เดี๋ยวพอเขาเคลียร์ตัวเองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะไปต่อกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ และเป็นการไปต่อที่ดีด้วยนะคะ พูดง่ายว่าเขาสำนึกสำนึกแล้วก็รู้แล้วว่าใครรักเขาจริงก็คือคือคุณนี่เองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขาจะต้อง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 รักษาหัวใจตัวเองอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะมารักษาหัวใจเราได้ เขาก็บอกว่าอยากให้เราอยู่นิ่งๆเงียบๆเป็นและที่เราเป็นมาก่อนที่อยู่กับเขานี่แหละค่ะ ให้เรานิ่งๆเงียบๆไปก่อน เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคลียร์ตัวเองคลีนตัวเองเสร็จเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะแบบคลีนกับเขาไปเคลียร์กับแฟนเก่า บางคนก็อาจจะเคลียร์กับคนที่แอบนอกใจเราปัจจุบันนะ